วันนี้เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันพฤหัสที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ครับ ทองคำนะฮะมา ลงมารวดเร็วกว่าที่คาดการณ์นะฮะคาดว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตามที่เราคาดการณ์นะฮะว่าวันนี้เนี่ยวัน พุธเมื่อวานเนี่ยทองคำน่าจะมีการ rebound ไม่น่าจะหลุด ลงถึงเร็วขนาดนี้นะฮะว่าทองคำตอนนี้นั้นทองคำได้ลงมาอยู่ที่ระดับ 1,900 เท่าไหร่ฮะ 1,992 เหรียญต่อทรอยออนซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อคืนเนี่ยทองคำได้ลงถึง 1,985 เหรียญต่อทรอยออนซ์ ซึ่งบอกว่า 1985 แนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับของทีมเราอยู่แล้วนะฮะแต่ทองคำสัปดาห์นี้เร็วลงเร็วกว่าที่คาดการณ์มองว่าทองคำนะฮะ ใกล้จะจบแล้วฮะ จบขาไหนคลิปนี้ผมมีคำตอบครับ นี่เลยฮะตอนนี้ครับเราอยู่กราฟทองคำในรายสัปดาห์นะฮะกราฟทองคำในรายสัปดาห์นะฮะดูเหมือนว่ากราฟทองคำนั้นในรายสัปดาห์ทางทีมเรา ได้ขีดแนวต้านบริเวณเส้นสีแดงแนวด้านบนเห็นไหมครับ และตอนนี้นะฮะ ทองคำภาพหลักๆนะฮะ ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะเห็นไหมฮะว่าทางเราได้ทำเส้น moving average 2 เส้นนะฮะ นะครับมองว่าเส้นสีเหลืองตอนนี้ยังขึ้นสูงกว่าเส้นสีแดงก็บ่งบอกว่าตอนนี้ทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะ บ่งบอกว่านะครับในการปรับฐานนะฮะเป้าปรับฐานเนี่ยอยู่ที่ไหนฮะก็อยู่แนวนี้เลยฮะอยู่ที่บริเวณ 1,985 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้นะฮะ1985 นะฮะโดยประมาณนะฮะ1985 นะฮะเพราะว่าบริเวณ 1985 นั้นสังเกตดีๆแล้วเนี่ยจะเป็นยอดภูเขาน้ำแข็งนะฮะที่ทางทีมเรา สังเกตการไว้ตั้งนานแล้วนะฮะบอกหลายๆคลิปแล้วว่านี่เห็นไหมฮะวงกลมสีฟ้า เป็นแนวต้านของภูเขาน้ำแข็งหลายๆครั้งนะฮะ นี่เลยนะครับมองว่า 1985 1984 แนวนี้ ทองคำน่าจะรับอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดนะฮะขอย้ำว่าถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดนะฮะมีแรงเทขายเกิดแรงแพนิคขึ้นมานะฮะ ทองคำครับ ก็จะลงไปบริเวณเส้นสีขาวอยู่ที่บริเวณ 1,960 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะมองว่าแนวนี้ยังไงก็ไม่หลุดครับมองว่าทองคำนะฮะ ชนเต็มที่นะมีเส้นยาวอยู่ที่ 1960 มองว่าแนวนี้ยังไงก็ไม่หลุดนะฮะคาดการณ์ว่าทองคำนะฮะ สัปดาห์นี้ถ้าเกิดว่าทองคำ ปิด เป็นแท่งแดงนะฮะแต่ปิดอยู่เหนือบริเวณ 2,500 เหรียญ 2,900 เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าสวยครับสำหรับฝั่ง buy นะฮะมองว่าแนวนี้น่าจะเสี่ยงดักซื้อนะฮะในส่วนของกราฟรายสัปดาห์นะฮะเพราะว่า แนวนี้มีแนวรับมากมายจริงๆฮะแท่งเทียนหลายแท่งเนี่ยบ่งบอกว่าแนวนี้บริเวณ 1,985 เหรียญต่อทรอยออนซ์เป็นแนวรับสำคัญซึ่งทางทีมเราก็จะซื้อบริเวณแนวนี้ครับฟันธงครับ แล้วตอนนี้ครับเราอยู่กราฟทองคำในกราฟราย day นะกราฟทองคำราย day นั้นเห็นไหมครับว่าทางทีมเราได้ขีดเส้นคู่ขนาน channel 2เส้นสีแดงแนวนี้นะฮะแนวรับสำคัญของกราฟทองคำราย day ก็เช่นเดียวกันฮะเห็นไหมครับว่ามีแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่แนวรับราย day นะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณ 1,980 เหรียญโดยประมาณนะฮะเส้นสีแดงแนวนี้นะฮะ1980นะฮะโดยประมาณนะฮะก็1984นี่ก็ไม่ไกลกันเลยแค่4เหรียญนะฮะทองคำอาจจะมีไส้ยาวๆนะครับเห็นไหมฮะตามแนวนี้นะฮะและก็ถ้าเกิดว่านะฮะถ้าเราย่อมาสักเล็กน้อยนะฮะจะเห็นว่า ทองคำนั้นได้ยกไฮขึ้นมาในราย day นะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะตามวงกลมสีฟ้านะครับ มองว่าทองคำนั้นอย่าปิดต่ำกว่าบริเวณแนวนี้เด็ดขาดครับอยู่ที่เท่าไหร่ฮะอยู่ที่บริเวณ 1,978 เหรียญต่อทรอยออนนะฮะ1978 นะครับก็เป็นแนวที่ทางทีมเราบอกนะฮะว่า 1,977 เหรียญ78 เหรียญเนี่ยอย่าหลุดแนวนี้เด็ดขาดถึงทองคำนะฮะ ยังสามารถที่กลับกลายเป็นขาขึ้นได้อยู่นั่นเองนะครับก็ 1,980 เหรียญนะฮะอาจจะลงไส้ยาวถึง 1977 3 เหรียญเองครับนะฮะบริเวณแนวนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดไม่หลุดแนว 1977 นะฮะจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างแนวนี้แบบนี้เลยฮะ เห็นไหมครับว่า ถ้าเกิดทองคำไม่หลุด 1977 นะฮะสัญญาณบางอย่างกำลังจะมานะฮะนี่เลยฮะ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าไม่หลุด 197 นะฮะทองคำเนี่ยก็มีการขึ้นไปนะฮะแต่ว่า RSI นั้นได้มี การย่อที่ต่ำกว่าเป็นการขัดแย้งกันนะฮะจะเกิดสัญญาณอะไรฮะจะเกิดสัญญาณ Hidden Bullish Divergence ขึ้นมาทันทีเลยนะฮะส่วนใหญ่ Hidden Bullish Divergence เนี่ยก็จะเกิดในคลื่นที่2และคลื่นที่4นะฮะสองคลื่นนี้เนี่ยจะเกิดสัญญาณของ Hidden Bullish Divergence ที่ทำการขัดแย้งกันระหว่างกราฟและ indicator ทำให้มีแรงผลักดันนะฮะทำให้กราฟเนี่ยสามารถทำการ rebound หรือกลับกลายเป็นขาขึ้นได้นั่นเองครับและเราตามวงกลมนะฮะตามเส้นสีฟ้าและเส้นสีเหลืองที่ทางทีมเราทำไว้ให้แนวนี้เลยครับ ตอนนี้ฮะดูกราฟทองคำในราย4ชั่วโมงฮะกราฟทองคำราย4ชั่วโมงนั้นเห็นไหมครับว่าทางทีมเราได้ทำเส้น2เส้นนะฮะบริเวณเส้นสีขาวบริเวณ 2,025 เหรียญต่อทรอยออนซ์และบริเวณ 1,987 เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าแนวนี้นั้นทองคำนะฮะน่าที่จะ ลงมาทดสอบอีก1รอบนะฮะ1987 โดยประมาณนะฮะถึง 198584 แนวนี้นะฮะ มองว่า 1985 1987 แนวนี้ทองคำน่าจะรับอยู่นะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าในราย4ชั่วโมงนั้นเริ่มเกิดสัญญาณของสัญญาณ บูริชขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยมีไฮที่เท่ากับมีโลที่เท่ากันนะฮะแต่ว่า RSI เริ่มชูชัน RSI เริ่มขึ้นมาแล้วบ่งบอกว่าตอนนี้ลงทุนกำลังเก็บพลังอยู่ทีมเรานะฮะดักซื้อนะฮะถ้าเกิดบริเวณถึง 1987 1985 ทีมเราก็จะดักซื้ออีกหนึ่งรอบนะฮะแนวนี้เป็นแนวดักซื้อของทีมเราเลยนะฮะและมองว่าทองคำนะครับ ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะผ่าน แนวนี้ขึ้นไปได้บริเวณเส้นสีแดงแนวนี้นะฮะอยู่ที่เท่าไหร่ฮะอยู่ที่บริเวณ 2,010 เหรียญ 2,013 เหรียญต่อทรอยออนซ์ทองคำก็จะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นต่อได้ครับเดี๋ยวเรามาดูข่าวกันว่าในค่ำคืนนี้นั้นจะมีข่าวอะไรบ้างนะฮะก็คือตัวเลขนะฮะของดัชนีค้าปลีกพื้นฐานนั่นเองฮะเป็นตัวสีแดงนะฮะคาดการณ์ว่า 0.2 นะฮะแต่ว่าเดิมเนี่ย 0.4 คาดการณ์ว่าตัวนี้เนี่ยบวกกับทองนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะดัชนีการผลิต รัฐนิวยอร์กนะฮะคาดการณ์ลบ 13.7 เดิมเนี่ยลบ 43.7 ตัวนี้เป็นลบกับทองนะฮะและอีกตัวนะฮะดัชนียอดค้าปลีกนะครับคาดการณ์ลบ 0.2 เดิม 0.6 นะฮะตัวนี้คาดการณ์เป็นบวกกับทองนะฮะและตัวสุดท้ายฮะจำนวนผู้ขอรับการว่างงานรายสัปดาห์นะฮะตัวนี้เนี่ยคาดการณ์ 219K นะฮะเดิมเนี่ย 218K ตัวนี้ก็คาดการณ์เป็นบวกกับทองนะฮะบ่งบอกว่าข่าวทั้ง4ตัวนี้นะฮะในกล่องแดงนะฮะค่อนข้างจะให้ความสำคัญนะครับ บวกเนี่ยกับทองเนี่ยถึง3ตัวนะฮะลบแค่1ตัวนะฮะเมื่อเรามาดูทางกราฟเทคนิคที่ผมบรรยายไปเมื่อกี้นะก็บ่งบอกว่าทองคำราย4ชั่วโมงนั้นไซด์เวย์มา2คืนแล้วฮะบ่งบอกว่าแนวนี้ 1,987 เหรียญต่อทรอยออนซ์เรนเส้นสีฟ้าถ้าเกิดทองคำไม่หลุดนะฮะทองคำก็จะขึ้นต่อนะครับฟันธงเลยนะถ้าเกิดท่านใดนะฮะอยากลงทุนทองคำแท่งนะอยากให้ทีมงานที่ปกรของเราและทีมงานวิเคราะห์ของ GCGO เป็นที่ปรึกษาฮะโทรมาเบอร์นี้นะฮะ 02 287 1777 ฟรีนะขอย้ำว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับถ้าท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ตามทีมงานเราด้วยนะฮะผมโชคดีบุญเทพกรสวัสดีครับ